สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะมื้อนี้มาเก็บเห็ดเพาะน้ำพญายลม มาเอาหม่องเก่าอยู่บ้านบ่ได้ฝนตก มาก็ได้ เบิดทันได้เปิดให้พี่น้องเบิ่งแหละได้แล้วนะ ได้แล้ว
พี่ทั้งพี่ทั้งพ่อใหญ่
พี่มาเบิ่งพอไว้แล้วพี่พี่น้อง พี่ พี่มันจะดอกงามๆผลเบิ่งดูพุ่น พุ่น พี่น้อง พุ่น ดอกงามๆ พี่ มาเก็บเห็ดน้ำกัน หมู่บ้านเขาว่าคนแตกบ้านมาพนว่า มื้อนี้ผม เลยมา เลยมาซิมขวางอีก พี่ครับ
พี่พ่อใหญ่
อืมพี่
คุยมาทั้งพี่ทั้งเผียให้ควายทั้งเผีย
อ่ะ เบิ่งหมูนี่ครับ
ขานั่น
อืม ดอกงามครับ
เชื่อ
ดอกงาม
เชื่อทั้งเผีย
มาติดตามมาเบิ่งครับ พี่ครับ พี่ พี่พี่ พี่ เคลียร์ลงเลิกๆมันอยู่เลิก ปุ่นดอกนึงครับ ปุ่นดอกนึงอ่ะ ติดตามกันน้ำกันไปเรื่อยๆที่ท้ายให้เป็นช็อตเป็นช็อตด้วยครับเด้อ เอา ติดตามไปพ่อแม่พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ช็อตนึง นี่ตะดอกงามๆปนลงดูพุ่น ปุ่นพี่น้อง เพีย เพียเพีย มีเลิกๆกันนี่เด้อปุ่น ปุ่นเอาพี่น้องปุ่น ลองดูปุ่นลองดูปุ่น เลิกๆ โอ้โห เดี๋ยวติดตามไปน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องพุ่นละมึงดูพุ่น ดอกมันงามเป็นยังไง ดอกงามๆลองดู อ้าวติดตามไปน้ำกันเรื่อยๆ
ฟองอันนี้ละยายเอ้ย
มาเบิ่งมาเบิ่งสุดนี่ดูพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสุดนี่
ซอยข้าง
ตัวไหนเบิ่งดูพุ่น มันมาอย่างไดมันมากวางอยู่อย่างไดเนี่ย
เอา มันดีหรอกว่าไม่ฟังอีก
สี่ ห้า หก เจ็ด
เสียถึงหมอ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดโอ้ สิบสอง โอ้ตัว สิบสองเม็ด ปวดอ่ะเพิ่งดู เม็ดบักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องเลย เพิ่งพูดอ่ะ พูดอ่ะ โอ้ มันมันนะมามามาเก็บเห็ดน้ำพญายล้มมา มัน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  ได้หลายเลยล่ะครับวันนี้ได้ ได้เลยประมาณจะ กิโลแล้วกิโลแล้วอืม อืมอืมอืม ติดตามน้ำกันเด้อพี่น้อง ติดตามน้ำกันติดตามน้ำกัน อ่าขอเก็บเห็ดก่อนครับ ครับ อ้าวครับ ได้พ่อกินแล้วครับซ้ำเนี่ยแล้วนี่ พ่อได้กินอยู่ว่ะ เอาครับถุงนั้นถุงนั้นถุงนั้นโอ้ ถุงนี้ก็ได้หลายอยู่ เอาครับ คือสิสรุปแล้วว่ามือนี้คือสิกลับแล้วครับมือนี้ พบกันคลิปหน้าเด้อครับ ปุลา คลิปเฮ็ดหัวหน้า มาเด้อมืออยู่เรดาเด้อครับเด้อ คนก็หลายหลายกับว่าซะได้เบิดดอกคนก็ได้ รถเต็มอยู่ ไปสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า